สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองสวัสดีทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มา มารีวิวมารีวิว โอ้มันภาพมันมัวเนาะ ครับ มารีวิว แล้วก็มาขออนุโมทนาสาธุ กับสายบุญนะครับใน ในชุดวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ ที่ไลฟ์สดกันนะ สมาชิกที่อยู่ใน กลุ่ม ศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก เทพเจ้าแห่งบุรพาทิตย์ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับใน เมตตานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันในการสร้าง พระประธานในโบสถ์นะครับโบสถ์วัดป่าดอนล้ำ ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญอุดรธานีนะครับซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับโบสถ์ประตูด้านเดียวครับ ขอบพระคุณขอบพระคุณเดี๋ยวจะต่อกันไปอีกนะครับ อันนี้มารีวิวให้เห็นนะครับพระ หนึ่งพัน บาทได้อะไรไปบ้าง สุดจัดสุด สุดจัดปลัดบอกสุดจริงกระดิ่งแมว หาที่ไหนจะได้อีกแล้วนะครับ ก็เสร็จหรือหมดไปที่เรียบร้อยนะครับดูนะครับเป็นพระล้อพิมพ์นะ อันนี้เป็นพระ ในชุดขุนแผนยุคต้นนะครับ อันนี้เป็นพระขุนแผนยุคต้นครับ อันนี้ขุนแผนยุคต้นมีหลัง ฝังก้านธูปแบบนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับลงรัก ปิดทองแบบนี้นะครับ อ่า ครับดูนะครับขุนแผนจันลอยครับ ยุคก่อนหนึ่งห้านะครับถอยหลังไปถึงหนึ่งสองขึ้นมานี้นะ แล้วก็ มีสมเด็จเก่าๆครับในชุดห่อผ้าในชุดหม้อจีวรทั้งหมด นะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับ นะ รวมๆกันไป มีขุนแผนไข่ปลาซีกยุค ผงยอดพาย ผงใบลานผงกะลานะครับมีศิวลียุค ผงพุทธคุณ ผงวิเศษ ดินสอพองนะครับ มี ลูกอมนะครับแล้วก็มี จันลอยเล็กด้วยนะครับมีปิดตาล้อพิมพ์ ทั้งหมดได้สีพึ่งอีกต่างหากนะ อันนี้เป็นแต่ละชุดมันจะคล้ายๆกันประมาณนี้เลยนะครับจะได้กันไปประมาณนี้ และองค์นี้เป็นสมเด็จแพะนะครับที่ให้ท่านรองรันนะที่ได้ไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับในชุดนี้นะครับ แค่แค่ลำพังเลี่ยมนะครับลำพังเลี่ยมนี่ก็ ไม่น้อยลำพังเลี่ยมเล็กๆใหญ่ๆเขาเฉลี่ยผมไปเลี่ยมก็ แปดสิบบาท ค่าเลี่ยมแปดสิบบาทนะครับแปดสี่ สามสิบสอง สามร้อยกว่าบาทแล้ว ดูนะครับกรอบพวกนี้นะครับผมอยากแบ่งปันนะครับเพราะฉะนั้นก็สาธุสาธุเดี๋ยว อาจจะมีการ stream สดไลฟ์สดอีกนะครับอ่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นวันนี้วันพุธ วันพุธทันไหมวันพุธในวัน พรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันพุธนะครับอ่าวันพุธวันพุธ เดี๋ยวจะซักวันพุธอีกหนึ่งรอบนะครับผมวันนี้วันอังคารเดี๋ยวแจ้ง ข่าวบอกบุญกันมานะครับ เนี่ยก็ได้ไปสองชุดนะครับท่านลองรันสุดคุ้มครับผม ดูนะครับอันนี้คุณแผนหนึ่งสอง หนึ่งสี่ สวยจัดอันนี้ก็วาระศูนย์สามเลยนะนี่นะ โอเคนะครับผมวันนี้มารีวิว ให้ดูเด้อให้ดูแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ ใน ทุกกำลังใจในทุกความเมตตาของทุกท่านนะครับ เราก็อย่างนี้แหละครับก็ค่อยๆทำต่อต่อ ต่อเนื่องกันไปครับหาค่ารถค่าน้ำมันกันไป ในภพภูมิเนาะ ไม่มีใครที่จะ อยู่คงกระพันชาตรีนะครับก็คงจะไปตามวัฏฏะนี่แหละ นะทำได้ตามกำลังครับสาธุสาธุ นะครับในรอบหน้าผมจะจัดชุดห้าร้อยนะ เดี๋ยวจัดชุดห้าร้อยเดี๋ยวจบจาก หนึ่งพัน ก่อน <laughs> อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะจัดชุดเบาๆลงไปอีกนะ เอาก็ถือโอกาสเอามาให้ชมกันนะครับขอบพระคุณด้วยแล้วก็นี่คือเราเมตตาแบ่งปันกันครับ แบ่งปันครับมีอะไรแบ่งปันก็แบ่งปันกันได้สุดคุ้มจริงๆนะครับ ก็ท่านที่เข้ากลุ่มก็เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ผมฝากลิงก์ไว้ข้างล่างท่านก็เข้าไปเดี๋ยวผมรับแอดนะครับเข้ากลุ่มนะครับก็จะได้เห็นหน้าค่าตาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปในกลุ่มศิษย์ศรัทธา อนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมนะครับหรือทักทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเชิญเข้าไปนะครับ เมื่อมีเวลาไปนั่งดูคลิปเก่าๆสมัยสามปีสี่ปีที่แล้วเนาะ ก็มีหลายคนเข้าเข้าไปดูคอมเมนต์โน่นนี่นั่นนะเรื่องพระนะตอนนี้ก็ นั่นไปแล้วล่ะนะครับด้วยข่าวก่อนกระแสยังแรงอยู่นะครับใน เรื่องของหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าตอนนี้ก็ เปลี่ยนไปสารพัดที่จะไปแล้วนะครับก็ติดตามกันไปอย่างนี้นะครับหลายคนก็ เออมองทางเห็นนะ ก็ดีแล้วดีแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็ต้องมาระวังกันเองนะครับในหนึ่ง <laughs> ในชุดใหม่ๆที่ออกมาไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับผม โอเคนะครับก็จะประมาณนี้แหละวันนี้นะขออนุโมทนาสาธุนะครับยังมีพระดีๆหน้าตาดีๆที่ยัง ผมยังไม่ได้นำมาให้เลยนะครับอย่างเช่นชุดนี้นี่ ชุด เคลือบเทียนนะครับนะปิดรักษาผิวด้วยเคลือบเทียนเนี่ยชุดนี้ก็ยังไม่ได้เอามาให้ดูแล้วก็จะมีขุนแผนบล็อกวัดอีกนะครับขุนแผนหนึ่งห้าบล็อกวัดซึ่งเป็นบล็อกสุดท้าย นะครับถึงหนึ่งก่อนหนึ่งหกเนี่ยไปนี้นะ ในราคาที่เบาลงมาเพราะในชุดก่อนเขาจะเป็นชุดนิยม A B C จะอยู่ในชุด C นะครับผมเออราคาก็ว่าไปตามนั้นชอบความสวยความงาม เอ่อ มีน้องที่เขาเอามาพระมาให้เดี๋ยวผมจะเอามาร่วมบุญในวันพุธนี้เลยนะครับเดี๋ยว เราก็มาร่วมกันอนุโมทนาสาธุกับน้องเขาเนาะเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นก็ต้องขอบพระคุณ นะครับน้องชายสายศรัทธาบารมีน้อง คนทางอีสานเรานี่แหละนะครับเดี๋ยวจะบอกชื่อนะขออนุญาตเอ่ยนาม นะครับในข่าวในวัน อาจจะคิดเย็นนี้อาจจะมาลงพบปะพูดคุยกันอีก ทีหนึ่งเนาะครับผมอย่างชุดเนี้ยใครที่ได้ไปก็สุดคุ้มแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ขุนแผนหนึ่งห้าเนี่ยหน้าตาอย่างนี้จัดๆแบบนี้ หาที่ไหนได้แล้วแล้วก็ยังมีพระสมเด็จ ที่ผมคัดสวยแล้วนะไปเลี่ยมแบบนี้ นะครับหรือจะเป็นปิดตาแบบนี้อีกอันนี้อีกชุดหนึ่งนะ ของเดี๋ยวรอเขาทักมานะครับนี่ครับเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะครับผม หรือไม่ก็จะเป็นเศียรโตยุคเก่าๆแบบนี้ นี่เลยนะครับผมยุคเก่าผงขาว นะ สุดคุ้มครับสุดคุ้มก็แบ่งกันไป ครับไม่น่าจะจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้วโอเคนะครับผม แล้วก็ดูอีกศรัทธาสายหนึ่งนะครับนี่ ท่านก็ไปแล้วชุดใหญ่เลยสองชุดนะครับ อันนี้ทักออกมาก่อนนี่ก็จะมีทั้ง รูปเหมือนหลวงปู่ที่เป็นงาแกะด้วยนะครับสาธุสาธุนะดีใจด้วยครับ ก็จะเป็นปิดตามหาลาภเล็กนี่ครับมีฝังพลอยงามครับนี่นะ เขาก็ดูดีๆเนาะสายตาเขาได้รูปหล่ออะไรไป นะครับขอให้เป็นมงคลขอให้เป็น สิ่งดีๆนะครับนี่ก็ไปครับรวมไปครับ รูปอะไรต่างๆแล้วก็ชุดนี้รูปเหมือนอันนี้ยังพอมีอยู่เหลือน้อยแล้วล่ะ ครับ อ่า สองสี่ศูนย์แปดนะครับก็รอรอพิมพ์มานะครับแล้วก็สีบลีพิมพ์นี้ค่อนข้างจะหาหายากหน่อย มันจะเป็น มาคู่กันกับ เนื้อสตานาเคมจะมาคู่กันกับ ชูชกเนาะอันนี้เนาะครับผมอันนี้จะ พบน้อยพบน้อยครับ ในวาระเหล่านี้อย่างเงี้ยเก่าๆครับผมโอเคก็ก็ได้ไปแม้กระทั่งรูปหล่อหลวงปู่นะ ยุคโสรสนี่นะอันนี้ของดีนี่ที่เลี่ยมอยู่นี่ของดีนะครับก็ น่าจะครบแล้วน่าจะได้จัดส่ง ให้นะครับทั้งหมดเลยเมื่อวานก็จัดส่งแจ้งไปในเพจแล้วนะอยู่ในนั้นแหละใครตกหล่นยังไงก็ทักทายกันไม่เป็นไรนะ รวมกระทั่งชุด อันนี้นะชุดกระดูกพายชุดนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดพิเศษให้ติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันเอาไว้เลยนะครับเดี๋ยวพบกันแน่นอนนะครับ อ่า ก็ ในเพจทางไลน์นะครับก็ยินดียินดีนะครับเดี๋ยว ยังไงก็กราบเรียนเรียนเชิญทุกท่านนะครับถือโอกาสบอกเล่าเก้าสิบนะครับในทุกสายบุญสายศรัทธานะ ช่วงนี้หรือมีอื่นๆผมก็จะทยอยลงมาให้นะครับในนาทีนี้ อะไรที่พอจะแบ่งปันก็ได้ก็จะแบ่งปันกันไปนะครับนะ ผมกลัวไม่เพียงพอพูดง่ายๆนะครับกลัวไม่พอเพราะว่า เห็นว่าหลายตังค์อยู่นะครับผมหลายตังค์อยู่หลายตังค์อยู่ ก็ พยายามทำเต็มที่อะเท่าที่มีกำลังนะครับผม โอเคโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้ก่อนไปทำงานก็ขอให้บุญรักษา นะครับบารมีหลวงปู่ทิม คุ้มครองทุกท่านทุกคน นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม แล้วก็มีพวกนี้ก็ยังไม่ได้เอามานะนี่อันนี้ของดีนะครับนี่ เนี่ยพวกเนี้ย ของดีนะครับผม สุดจัดสุดจัดนะครับรวมทั้งเสียงเสียงโตกลุ่มหนึ่งห้านะครับ โอเคนะยังมีหลายอย่างที่จะได้แชร์ แลกเปลี่ยนกันอีกนะบุญรักษาทุกท่านทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้มาพูดคุยพบปะกันประมาณนี้นะครับ สะออนอุดรทีวีครับผมขอบพระคุณมากมายสวัสดีครับ